สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูบนสุดท้ายท้ายสุดพรุ่งนี้สรุปล่างหรือว่าเอาล่างก่อนจึงมาสรุปพร้อมกันเนาะ ปากกาเขียนแล้ว ปากกาไปไหนไม่เขียนออกเลย ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางนี้ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ไปใส่สัน พีที่6แล้วล่างจะได้แค่5บนจะถึง6เลย พีที่6บนจับคู่กัน จำวันที่ 16/5/68 จะย้อนดูที่6 6 9 6 8 7 ล่างไปที่36แต่ไม่ได้ใช้ แสน3ครั้ง พัน3ครั้งร้อย1ครั้ง ไม่ได้บวกคงที่ หมื่นบวก1ไปเลย ก็คือ3 6 18 9 6 27บวก6คงที่ไม่ใช่ <laughs> บวกหน่วย บวกร้อยที่1บวกร้อย ร้อยบน เอา6มาเลยก็คือ6บวก1 6บวก7เป็น13 3บวก8เป็น11 1 2 3 6 บวก 1เป็น 7 8ตอนแรกว่าจะเอา9ชุดไม่เอามันเยอะ <laughs> จับคู่คือ1 7 1 8 2 7 2 8 3 7 3 8 6คู่ชุด หลักร้อยนี่จะเอาตัวไหน หลักร้อยนี่จะเอาสุดไหน เอาตัวนี้เนาะ 10ยังไม่ผิด หลักร้อยใช้ร้อยที่3เนาะ ร้อยครั้งที่3ร้อยครั้งที่3คือ1 10ครั้งที่4คือ6 103บวก14บวก2คงที่ได้จ้ะหลักร้อยได้นี่ เอาตัวนี้แหละหลักร้อย บวก2คงที่ บวก1บวก2 6 6และ7 8 9ได้9 0 3 2เนาะโมเมนต์3บวก2บวก1บวก2 902มาเลย9 2 7 0 2 7 2 2 7หลักร้อย หลักร้อย3ตัว แต่รู้อยู่ว่ามันชนตัวไหนเนาะ <laughs> แต่จะใส่หมด ต่อมา เลขที่ออกก็คือ2 6 6 2 2 7 8 5 1 2 3 1 2 3 1ใช้หมื่นบวก1เลย ก็คือ2 3เป็น6 6 3 18บวก102 6บวก1 16 2 บวก 8 เป็น 10 บวก 6 เป็น 16 ได้ 6 7 8 6 บวก 1 เป็น 7 8 ก็คือจับคู่ก็คือ 6 7 6 8 7 7 7 8 8 7 8 8 หลักร้อยของเราเหมือนเดิมใช้ตัวนี้นะคะ 4 บวก 6 บวก 2 คงที่ ร้อยที่ 3 คือ 4 บวก 10 ที่ 4 คือ 6 บวก 2 คงที่ 10 ได้ 2 3 บวก 2 เป็น 5 เลขที่ออกก็คือตัวนี้ก็คือ 288 388 588 นี่นะคะ เห็นบ่ติ่ม เห็นบ่ต่ำ มึงดูมันสีดำบ่เตรียมมึงก็เด้อ 2 7 แต้มมันจะดำไหม ไว้โดนๆบ่ดำ พวกมึกกับอันนี้มันบ่ถือกัน เป่าให้มันแห้ง แน่นอนย้อนหลัง แต่เดินหน้าท่านคิดว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้า ทำริมมันนี่แหละ เลขที่ออกก็คือ 2 1 3 3 8 8 0 6 แสนสามครั้ง พันสามครั้ง ร้อยบน บวก 1 เลย 2 3 เป็น 6 3 3 เป็น 9 บวก 3 1 บวก 1 6 บวก 3 เป็น 9 9 บวก 9 เป็น 18 ได้ 8 9 0 0ก็ชอบเลย1บวก1เป็น2 3จับคู่ก็คือ8 2 8 3 9 2 9 3 0 2 0 3หลัก10 7 8 9ส่วนที่2หางนี่แหละ หลัก10หลักร้อยของเราก็ใช้ที่ร้อยที่3บวก10ที่นี่ใช้ตัวนี้กับตัวนี้บวก2คงที่ใช้1ร้อยที่3คือ1ร้อยที่3คือ1บวก10ที่4คือ6บวก2คงที่6แล้ว7 8 9ได้9 0บวก2 9 0 2จะจับยังไงเอา83นะ9 8 3 2 8 3 0 8 3ใครชอบตัวไหนก็จับใส่ถ้าชอบ9 9บวก9เป็น18 8แล้ว9 10 11ก็เข้าเตี้ยมอยู่ดิถ้า8บวก5 8แล้ว9 10 11 12 13ได้แต้ม3ผ่านอยู่ ตัวนี้จะไม่ผ่านตัวเดียวตัวนี้กับตัวนี้ชอบก็จัดไปขัดก็ผ่านนะคะเป็นเพียงแนวทางเพราะว่ามันแห้งมันจังบ่ดำขีดเบาๆนี่นะคะชอบก็จัดไปขัดก็ผ่านสองหางสองตัวหางเดียวออกไหมไปที่3ถ้า3ดับ9ตัวนี้ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะแคปไว้รุ่นดูคำเตือนชอบมากเลยตัวนี้83 23 24ดิมี23 24บ่แม่นไหม43 83 3หางนี้ <laughs> อย่าทิ้งเลยเนี่ย23 43 83สูตรหนึ่งได้เท่านี้แหละดูคำเตือนจ้าคำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้าขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า